สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับวันนี้มาเจอกันนะฮะ รถราคา หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเป็นรถปี ห้าสี่นะครับผมเครื่องยนต์ดูโอเกียร์ออโต้นะครับเป็นรุ่นตัว E นะครับผมอ่ะคันนี้เป็นงานลอกสีทั้งคันนะครับ สภาพเบาะภายในอะไรเนี่ยเหมือนรถบ้านเลยนะครับ นะครับ หุ้มกันนะครับ สวยนะฮะเดี๋ยวให้ดูครับ เดิมๆนะครับพี่น้องท่านใดสนใจโทรมาสอบถามได้นะครับเสียงอาจจะเบานิดหนึ่ง นะครับ ครับ นี่นะครับ ด้านนิดหนึ่ง บอดี้คอนโซลนะครับ มีขาดตรงนี้นิดหนึ่งนะครับพี่น้องอ่า หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันบาทนะครับ สีสวยนะครับเครื่องยนต์ดูโอนะครับ เป็นรถปีห้าสามนะครับ นะครับ งานลอกสีทั้งคัน สนใจดูรถนะครับที่ได้บ้านที่บ้านแต้ตำบลธาตุอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ นะครับ ราคามอเตอร์ไซค์ พี ซี เอ็กซ์ นะครับ ซื้อมอเตอร์ไซค์ก็แสนสี่แสนห้าเด้ มอเตอร์ไซค์คันหนึ่ง หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันบาทนะครับเบอร์โทรศูนย์เก้าสาม สามเจ็ดสาม หกหนึ่งสองหกครับ พี่น้องท่านใดสนใจโทรมาสอบถามกันได้นะครับ เดี๋ยวถึงบ้านก็จะไปล้างก่อน เก็บรายละเอียดนิดหน่อยนะฮะ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันบาทนะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับผม นี่มารับรถนะครับจากเจ้าของที่ปั๊มปตทจังหารจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ อ่ามุ่งหน้าไปที่ บ้านแต้ตำบลธาตุอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับท่านใดสนใจก็ไปดูที่บ้านนะครับขอบคุณครับผม